อีกหนึ่งตลาดที่มีความนิยมรถปิกอัพแตกต่างจากที่อื่น นั่นคือเม็กซิโก นอกจากจะมีตัวเลือกที่หลากหลาย ยังมีให้เลือกทั้งกระบะขนาดเล็ก กลาง และขนาดใหญ่ full size เป็นการรวมเอาโมเดลปิกอัพในตลาดโลก และในอเมริกาเข้ามาจำหน่ายในที่เดียว โดยเฉพาะปิกอัพจากค่ายนิสสัน สามารถทำยอดขายสูงสุดเหนือคู่แข่งทุกค่าย ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม เราอาจจะเห็นได้ไม่บ่อยนัก กับปิกอัพ Nissan เอ็น พี สามร้อย Navara จะมียอดขายสูงสุดในตลาดต่างๆ โดยในเม็กซิโก กระบะนิสสันครองเบอร์หนึ่งในตลาดนี้ ซึ่งในช่วงครึ่งแรกของปี มีการขายสูงถึง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด คัน เฉลี่ยการขายต่อเดือน ห้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คัน อันดับสองจะเป็นทางด้าน Chevrolet เอส สิบ Max แปดพันห้าร้อยแปดสิบสาม คัน ซึ่งจะเป็นโมเดลเดียวกับ เอ็ม จี Extender ในเมืองไทย โดยมีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ และเบนซิน สองจุดสี่ ลิตร อันดับสามคือ Toyota Hilux แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คัน หรือเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า คันต่อเดือน อันดับสี่ Mitsubishi แอล สองร้อย ห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คัน การขายต่อเดือนเกือบ เก้าร้อย คัน อันดับห้าคือ Ford Ranger สองพันสามร้อยเจ็ด คัน เป็นยอดจากรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่รวมกันนะครับ อันดับหก Toyota Tacoma หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คัน อันดับเจ็ด Jeep Gladiator เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คัน อันดับแปด Volkswagen Amarok หกร้อยห้า คัน อันดับเก้า Nissan Frontier ห้าร้อยห้าสิบสี่ คัน อันดับสิบ Chevy Colorado สามร้อยหกสิบห้า คัน เฉลี่ยเดือนละ หกสิบ คัน อันดับสิบเอ็ด กระบะจีน เจ เอ็ม ซี Vigus สามร้อยสามสิบแปด คัน และอันดับสิบสอง จี เอ็ม ซี Canyon จำนวน สิบสี่ คัน สำหรับปิกอัพขนาดเล็กของเม็กซิโกในช่วง หก เดือนแรกของปี อันดับหนึ่งเป็นทางด้าน Volkswagen Saveiro ที่มีการขายสูงที่สุดในกลุ่ม ตามมาด้วยอันดับสอง Ram เจ็ดร้อย อันดับสามปิกอัพจาก Renault และอันดับสี่ Ford Maverick ส่วนปิกอัพยักษ์ Full Size เบอร์หนึ่งคือ Ram ปิกอัพขายได้เดือนละเกือบพันคัน อันดับสอง Ford F-Series อันดับสาม Chevy Silverado อันดับสี่ จี เอ็ม ซี Sierra และอันดับห้า Toyota Tundra ครับ